เรามาปิดท้ายกันที่บทวิเคราะห์ทางการเมืองนะครับซึ่งเขาได้มีการวิเคราะห์เอาไว้ถึงกระแสในสังคมขณะนี้กับกระแสที่มีการเรียกร้องนะครับถึงสันติภาพกระแสที่สนับสนุนการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ไม่เอาความรุนแรงโดยเขามองไว้ว่ากระแสตรงนี้นะครับเป็นกระแสที่กำลังได้รับความนิยมแล้วก็ขยายไปสู่วงกว้างทั่วทั้งประเทศซึ่งกระแสตรงนี้นี่เองนะครับมันก็เป็นกระแสที่แตกต่างจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่มีความพยายามที่จะยั่วยุให้เกิดความแตกแยกหรือฝั่งนี้นะฮะที่เขาเรียกตัวเองว่าคนดีอย่างสิ้นเชิงติดตามได้ในคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด คอลัมน์ทิ้งหมัดเข้ามุม เรื่องเลือกเอาเอง ไม่จำเป็นต้องพาคนออกมาเป็นแสนแสนล้านล้าน แต่ก็สร้างกระแสได้กว้างขวางในสังคมสำหรับกิจกรรมจุดเทียนเขียนสันติภาพ สนับสนุนการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์นี้ นับว่าติดลมบนไปนานแล้ว เพราะมีกิจกรรมทุกวัน ทุกหน ทุกแห่งในเมืองไทย ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เป็นการชุมนุมกลุ่มเล็กๆ ตามแหล่งชุมชนต่างๆ มีทั้งจุดเทียน ปล่อยลูกโป่งสีขาว สวมเสื้อขาว ชูป้าย Respect My Vote หรือแม้แต่การผูกริบบิ้นสีขาวตามสะพานลอยต่างๆ จะว่าไปแล้ว คอนเซปต์กลุ่มนี้ก็ไม่ใช่แค่หนุนการเลือกตั้ง แต่รณรงค์หมดไปถึงต่อต้านความรุนแรง ต่อต้านการรัฐประหาร แบบว่าไม่ให้นำความรุนแรงมาเป็นเงื่อนไขในการปฏิวัติรัฐประหาร เราจะเห็นภาพประชาชนจุดเทียนตามสวนสาธารณะ บนฟุตบาทริมถนน ใต้ทางขึ้น บี ที เอส หน้าตลาดสด หน้าโรงพัก หน้ามหาวิทยาลัย บนสะพาน หรืออื่นๆ กระแสเรียกร้องสันติภาพหนุนเลือกตั้ง ต่อต้านความรุนแรง ไหลลื่นแพร่หลายอย่างรวดเร็ว เพราะชาวบ้านบอกกันปากต่อปาก มีการโพสต์ทวิตกันในโลกออนไลน์ สุดท้ายน่าจะเป็นเพราะคนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการขัดขวางการเลือกตั้ง เพราะเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพพื้นฐานของประชาชน แต่ก็ไม่วายโดนกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์นี้ออกมาโจมตี กล่าวหาว่าเป็นพวกเสื้อแดงอยู่เบื้องหลังการชุมนุมเชิงสัญลักษณ์ในครั้งนี้ เท่ากับยัดเยียดผลักไสคนที่มีความคิดเห็นต่างไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกันไม่หยุดหย่อน ทั้งที่ข้อเท็จจริงแล้วการเรียกร้องสันติภาพต่อต้านความรุนแรงเป็นสากลเป็นที่ยอมรับของสังคมอยู่แล้ว ไม่ควรไปจำกัดสีเสื้อ แต่ควรนึกถึงการกระทำและจุดมุ่งหมาย อยากเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ กลุ่มหนึ่งรวมตัวกันอย่างสงบ จุดเทียนปล่อยลูกโป่ง เรียกร้องสันติภาพ เลือกตั้ง และต่อต้านความรุนแรง อีกกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทุบทำลายป้ายโล่เขน เรียกร้องให้ตำรวจมายืนข้างประชาชน เลือกเอาแล้วกันว่าแบบไหนดีกว่ากัน